นี่นะเป็นได้แค่พระ co-sponsor
พระโคอะไรเหรอ
คือ main sponsor เขามีเขาอาจจะมีเสี่ยเลี้ยงหรือใครก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าน้องคนนี้นะหมายถึงเขาอาจจะมีคนดีๆเลี้ยงเขา
อ่า ครับ ให้เงินเดือนเดือนละเป็นแสนสองแสน
เลี้ยงเขา ให้เงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านแต่พวกมึงอะเอาเศษเงินมึง
ไอ้นี่ก็ให้นะเป็นแสนไอ้นี่ก็ให้นะ
เอาเงินที่เป็นเศษเศษเนี่ยเงินเศษของเงินของเขานะสามพันให้เขาเงี้ยมึงลองคิดดูมึงเป็นได้แค่พระ co-sponsor
อ่ะแต่ก็คุ้มได้กับพิตตี้ไปดูทีนึง
รายการอะไรวะเนี่ย
แล้วเป็นจริงๆเนี่ยสไตล์ดีว่านะไม่ควรกินแล้วมาร้องเพลง ผมนี่ไม่ได้เลย
มันเกี่ยวเหรอมันเกี่ยวไหม
เสียงไม่ถึงไง
มันเกี่ยวไหมเขาบอกว่าถ้าเขาจะร้องเพลงเนี่ยเขากินข้าวไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวแต่มันอาจจะเกี่ยวตรงที่ว่าความที่มันกินแล้วเบรกมันแตกมันกินเยอะเกินไปแล้วมันมาจุกตรงเนี้ยแล้วมันจะร้องไม่ได้มันอึดอัด
นั่นนั่น
อันสามจานเลย
เก็บลมไม่ได้
เกี่ยวไหม
เกี่ยวแต่ว่าแต่ว่า
คือบางทีเป็นนักร้องระดับดีว่าแต่ไม่รักษาเสียงเนี่ยไม่ได้เลยผมไม่ได้เลยถ้าของทอดเนี่ย
ข้างมึงเหย
ถ้าเขาด่าอีกสองอันเลย
กินได้แต่ว่าต้องกินพวกชาร้อนหรืออะไรเงี้ยเข้าไปล้าง
โอ้
ชอบกินนี่เธอรู้จักนี่ไหมใช้เถากล้วย
อะไรเอ่ย ฮะ
อะไรไม่รู้จักใช้เถากล้วยเหรอโอ้เอ้ยจะเป็นผัวฉันทั้งทีไม่รู้จักใช้เถากล้วย
ต้องเรียนรู้แล้วใช่ไหม
เออฮะ
อะไรกล้วยๆนะ
ใช้เถากล้วยใช้เท้าก็คือขนมหัวไชเท้า
อ๋อไชเท้า
เอออันนี้อร่อยนะ
มีกล้วยด้วยเหรอหรือไง
กล้วยแปลว่าขนมที่ทำจากแป้งทั้งหลายแหล่
นี่
ไหนมีกุ้ง
ค่ะ
ซึ่งปกติแต่นี่คือปลาไหลทะเลนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อานางโงะคือปลาไหลทะเลซึ่งปกติที่เรากินทั่วไปคืออูนางิคือปลาไหลน้ำจืดโอ้ไฮ่โซโบใหญ่
ค่ะ ใช อ่ะมาชิมกัน
เขาบอกว่าต้องโรยด้วยผง
ชาเขียว
ชาเขียวมัทฉะนะคะนิดหนึ่งเพื่อจะดึงกลิ่นเทมปุระออกมาเนี่ยใส่นิดเดียวพอ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะขมนะคะถ้าใส่เยอะไป
นิดหน่อย ใช่ใส่ใส่เยอะไปมันใกล้ๆ
เวลามีอะไรที่เป็นผงๆเนี่ยค่ะคุณสไปร์ค่ะ
ยังไงคะ
อืม
เราจะต้องยังไงคะ
กินดูก่อน
อ่ะโอเคค่ะ
แป้งนางโปร่งมากความพิเศษของแป้งเทมปุระที่แต่ละเจ้าไม่มีวันทำเหมือนกันเจ้านี้พิเศษมากสิบเต็มสิบไม่หักแป้งต้องโปร่งแล้วบางเพราะมันจะไม่ไปข่มเนื้อปลา
ถูกต้องค่ะ
เชเชราเชราเชราดงเชราดงเชรา
ค่ะ
อุรุไซนะอุรุไซแปลว่าหนวกหูจ้ะ
มา เออนะคะ
ครับรสจัด
ดี หนูชอบแบบนี้นะอร่อย
ชะอมอ่ะกรอบมากเลยคือเขาเด็ดเป็นข้อยาวๆหน่อยเพราะบางคนเนี่ยเด็ดแหลกแล้วมันจะเป็นแหลกๆไม่กรอบอันนี้อร่อยมากเลย
ดี
โอ๊ยตายแล้ว
ดี มาสุดยอดตายแล้ว
นางอร่อยมากปลาหมึกผัดผงกะหรี่ของนางเนี่ยมีความเนียนของการตีผงกะหรี่นมไข่ได้แบบมันเนียนบางทีจับเป็นก้อนๆแข็งๆเนี่ย
เขาเป็นคนทำอาหารเป็นนะเขาอธิบายได้เห็นภาพ
นี่ มันเนียนมากเลยแล้วก็ไม่มันเกินไปด้วยบางที่น้ำมันกรอบเยิ้มแบบ
จริง
อันนี้รส
ฟรีดอมไงแม่นึกอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะไปหนังก็ทำอยากจะไปนู่นนี่ก็ทำมันไม่ต้องมีเรื่องนี้มาข้องเกี่ยว
แล้วบางทีไอ้คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยมันทำให้ชีวิตปกติของเราที่เป็นอยู่ดูผิดปกติเนอะไอ้นู่นทำก็ดูผิดไอ้นี่ทำก็ดูผิดทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้เป็นไหมกูก็ปกติดีตอนไม่มีมึงปกติดี
นั่นไงแม่เข้าใจหนูใช่ไหม
โอ้จริงๆเอมพี่อะนั่งอยู่ใน The Voice นี่พี่ดูนักร้องที่ผ่านมาเป็นร้อยเป็นพันคนน่ะความเป็นนักร้องที่ร้องเก่งกับความมีเสน่ห์เป็นคนละเรื่องกันเราเป็นคนมีเสน่ห์มีเสน่ห์น่าสนใจกว่าเป็นแค่นักร้องเก่งร้องเพลงเพราะ
พี่คิมกำลังจะพูดว่าหนูไป The Voice ได้
ไปได้
ไปทำอะไร
แต่กำลังบอกว่าคือใครก็แล้วแต่ที่ชอบร้องเพลงอะร้องไปเถอะความยิ่งเขินยิ่งอายยิ่งผิดผิดถูกถูกมันเป็นเสน่ห์ที่มันน่ารักอย่างเพลงมันช่วยขับบางอย่างในตัวเราอะมันออกมาเนี่ยร้องเพลงน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงน่ารักเลยหือกล้วย
ฮะ
หือกล้วย
หือลูกชิ้นมาหือกล้วยอะไรอะ
หือกล้วยเนี่ยคือลูกชิ้นยาวๆที่เอาไปทอดอะเขาเรียกหือกล้วย
เพราะว่าทำไมถึงเรียกหือกล้วยกับคนจีน
หือก็แปลว่าปลาไงอันนี้คือแฮกึน
ทำไมถึงเรียกแฮกึน
ก็ แฮแปลว่ากุ้งกึนก็คือสิ่งที่มันเป็นแป้งๆแล้วก็มีฟองเต้าหู้ห่อเนี่ยมันจะเป็นของกินเล่นของคนจีนเขาเป็นไง
ร้านนี้โคตรได้อะ
กุ้งเยอะมากอ่ะเขาเป็นชาวอะไร
ชาวฮ่องกงแต่ว่าเขาโตที่แคนาดาฉะนั้นความคิดตรรกะเขาจะเป็นฝรั่ง
เคยมีคำคำหนึ่งเพราะมากอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนไว้ว่า มีแค่ฝนเท่านั้นที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ดอกไม้จะบาน ฝนมันจะ หล่นลงมาแล้วก็
อย่าร้อง
บอกให้ดนตรีหยุดเล่นมึงเล่นกลับไปเล่นเลเก้เหมือนเดิม
อ่ะจริงๆดอกไม้มันจะบานเนี่ยตอนนี้มันตูมอยู่อย่างนี้อยู่วันหนึ่งมันจะบานแล้วฝนมันจะลงในเวลาที่แบบแตกกลีบดอกแบบนั้นน่ะแล้วมันจะคือความแบบมาถึงมาเจอมันเป็นพรหมลิขิตอย่างหนึ่งแต่พี่ว่าผู้หญิงทุกคนควรจะอยู่อย่างอย่างอย่างเงี้ย
แต่ว่าหอมหยุดแล้วไงหยุดหยุดแล้ว
หยุด
เพราะว่าเออรักที่ดีมันมัน
ไม่มีใคร
รู้อนาคต
ไม่มีใครรู้อนาคตไม่มีใครสามารถปฏิเสธสิ่งที่ถูกขีดไว้ตั้งแต่ข้างบนเนี่ยเขาขีดมาให้เรียบร้อยแล้วมันเป็นพรหมลิขิตอะ ถ้าสมมุติว่าถ้าทุกวันนี้วันหนึ่งก็เราไม่มีคู่ไม่มีคู่ไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนจริงๆจังแบบคบไปเรื่อยๆคนนี้คือคนที่อยู่ในฝันอยู่ในใจเราตลอดไป
คนนี้คือคนเดียวที่รู้สึกอยากแต่งงานแล้วมันณตอนนี้มีความรู้สึกว่า ถ้ากูจะแต่งงานกูจะรอแค่คนคนเดียว
มอบเพลงนี้ให้นะอาจเป็นเพราะเรา
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอ ตลอดไป คือลมหายใจ ของกัน และกัน อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรักรักเธอ ตลอดไป เป็ ลมหายใจ ของกันและกัน
ซาบซึ้ง งอแงแล้ว
เป็นเกียรติตระกูลบ้านหนูมาก ได้ร้องเพลงกับพี่คิม
เขาเรียกเป็นเกียรติเป็นสี
อ๋อเกียรติเป็นสี
เป็นเกียรติเป็นสี
เป็นเกียรติเป็นสี
ต่อศาลารอเรือต่อศาลาใช่ไหมรอเรือสระอี แต่ว่าเป็น มันมีสอบว่าฤาษีป่ะอยู่เมืองจีนนาน
สมมติเขาแก่กว่าเราไงสมมติเขาไปก่อนเราเราจะอยู่ยังไง
หนูคงให้ทีปลอบหลายปีเลยค่ะ หนูก็คงแย่ค่ะ อันเนี้ยเป็น
พี่เขาเคยบอกไหมว่าทุกอย่างในชีวิตนี้มันมันเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต่วัฏจักรของโลกมนุษย์ของชีวิตมนุษย์ว่าไม่มีใครบอกได้ว่าเมื่อไปจะไปเมื่อไหร่ยังไง
ใช ทุกอย่าง ทุกอย่างในชีวิตที่เจริญเติบโตมาได้ฝึกได้นะคะอารมณ์อะไรต่างๆอ้นฝึกได้ให้มันเย็นได้แต่อย่างเดียวที่อ้นฝึกไม่ได้คือวันเมื่อคิดถึงว่าวันที่เราจะต้องจากกันไปคิดหนู
อืมอืม วันที่ไม่มีเขา วันที่ไม่มีเขา
ปลงอันนี้ไม่ได้
อืม
แต่หนูคิดว่าหนูจะต้องฝึกเยอะๆแล้วเขาก็จะพูดเสมอว่าเราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้จะได้ใช้ชีวิตกันเยอะกว่านี้อ้นก็บอกไม่เป็นไรมัน
โอ้เราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้เนอะ
มันเยอะแล้วผมไม่เป็นไรมันก็เยอะแล้วดีกว่าไม่เจอคิดอย่างนี้ดีกว่า
เราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้
ไอ้แม่จะช่วยแม่เอาเนี่ย รถตู้ร้องไห้แล้ว
ที่ร้องไห้เพราะกูไม่เคยเจอเลยแล้ว
เอาอย่างนี้นี่เองแม่
คือซาบข้าซาบซึ้งในคู่นี้แล้วก็นึกถึงมันไม่ได้นึกถึงแค่ตัวเองนะนึกถึงผู้หญิง อีกหลายล้านคนบนโลกนี้ที่ไม่มีใครมาพูดคำนี้ด้วยว่าเราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้อย่างน้อยที่สุดเธอได้เจอแต่อีกหลายๆคนที่รอให้ใครสักคนมารักรอที่จะรักใครสักคนแต่ไม่เคยเจอเลย เดี๋ยว
อันนี้ผักน้ำผักน้ำเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่หาง่ายๆนะจ๊ะผักน้ำเนี่ยมันจะต้องรอน้ำจากน้ำตกอันนี้มันไหลผ่านมันไป
จริงไหมอ่ะ
มันขึ้นอย่างนั้น
ทำไมเหตุผลมันง่ายจนไม่น่าเชื่อถึงต้องหันมาถามแม่ว่าใช่ไหมคะพี่คิม
ผักน้ำ จริง ส่วนที่อร่อยที่สุดไม่ใช่กล้ามสำหรับแม่คือไอ้ตรงที่มันติดมันๆที่มันติดอยู่ที่กระดองอ่ะ
ที่ไหนนะ
ที่มันติดอยู่ที่กระดอง
กระดองกระดอง
รสเขากลมกล่อมจริงคือการกินทำหล่นเนี่ยต้องไม่แตกมันแตกมันจบเลยงาม
ชอบแตกมันหรือแตกใน
ไอ้อีเจี๊ยบมึงอะไรวะเนี่ย มึงเป็นหมอจริงไหมเนี่ย
ตัดออกด้วยนะ
ไปออกอากาศเลย แกงรันจวนนี่เป็นแกงโบราณที่หากินยากมากทางร้านเขาบอกว่าแกงรันจวนเนี่ยมันเหมือนน้ำพริกที่เหลือติดถ้วยเขาก็มาผสมน้ำใส่หมูใส่ใบโหระพาลงไปตบพริกใส่ลงไปเพิ่มอีกโอ้โหน้ำลายแตกค่ะคุณยังไม่ได้กินเลย
ชิมนะครับ หอมจริงครับ เป็นแกงที่ค่อยๆเริ่มหวานก่อน แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นหอมของใบโหระพาครับ
ไหนนะน้ำมันเป็นน้ำกะปิไหมไหนสิ
อืม
มันเหมือนต้มโคล้งที่ใส่กะปิ
อืม
แล้วทางร้านเขาบอกว่ามีมาตำรับนี้มีมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าโอ้โหถึงขั้นสำลัก การทำอาหารสมัยนี้ร้านส่วนใหญ่เนี่ยนะชอบติดหวานอันนี้คือตรงตามตำรับโบราณ อร่อยมาก
อันนี้น้ำจิ้มอันนี้คืออันไหนอันนี้ป่ะฮะ
จิ้มได้ค่ะจิ้มหวานๆได้คนฮ่องกงอ่ะจะจิ้มนี่กับบ๊วยเจี่ยหรือน้ำจิ้มบ๊วยหวานๆ
อืมอันนี้อร่อย
จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยที่ถูกต้องลองชิมดูใหม่
อืม เอาใหม่นะฮะอันนี้เล็บบ้วนเลยเรามาก่อน
เอาใหม่จ้ะ อ่ะไม่ได้ไม่ต้องพูดถูกแล้ว
เราไม่ต้องเหรอฮะอ๋ออ๋อ
คนฮ่องกงอ่ะชอบกินเป็นห่านย่างแต่บ้านเราไม่ค่อยได้นิยมห่านก็เป็นเป็ดแทน
อืม เป็ดนี่จริงๆดิฉันกินแต่เด็กเลยนะเป็ดโปร
ต้นจาก Three Kinds of Marinade Herring มันเป็นปลา herring
หนูก็กินทุกเช้า
ชิมก่อนเลย
อันนี้ก่อนเลยนะ
อันไหนอะ
ฮะอันนี้ปลา
ไหนบอกกินทุกเช้าไงชิมแบบไหน
อันนี้ปลาแต่เขาไม่ดองใช่ไหมล่ะ
ปลา herring ดอง
รู้กินทุกเช้า ที่บ้านก็จะกินพวกอาหารนานาชาติแล้วน้องขอพริกน้ำปลาหน่อย
อ่านี่ค่ะ
ต้องกินคู่กันใช่ไหมหรือว่าไงหรือกินแยก นี่ผมคุยใครเนี่ย นี่ก็มุ่งอยากกินอย่างเดียว เห็นทุกคลิปเลยแล้วทุก อี พี อ่ะทำไมที่บ้านมีแต่น้ำเปล่าเลยแหละ
มันอร่อยจริงร้านที่เรามาชิมอร่อยทุกร้าน
รู้ว่า รู้ว่าอร่อยนี่ก็กำลังจะกินก็จะถามว่ามันกินยังไง
นี่เริ่มจาก น้ำส้มก่อนแล้วไล่ไปหามัสตาร์ดเพราะผงกะหรี่นี้ท้ายสุดเลยกะหรี่มันแรง
คือมันอร่อยแต่รสชาติเราไม่ได้ไม่ได้ชินแต่
รสชาติมันจะเหมือนปลาซาบะดอง
อ่ะ feel นั้น
แต่ไม่เหม็นคาวเท่าปลาซาบะกินกับ ชุดฉันกินกับโทส ไม่ได้กินสักที เป็นคนบ้ารายการไม่หาสาระไม่เจอเข้าไปเรื่อยๆคือไข่ชะอมอ่ะกินตามขวางไหม แล้วน้ำพริกอุ้ยเข้มข้นมากเลยดูดิปลาทูโหเป็นปู่ปลาทูนะจ๊ะตัวใหญ่มาก เอานี่นะใส่ลงไปนี้นิดนึงเห็นไหมวางบนนี้นิดนึง
น้ำแข็งใสไต้หวันใช่ไหมคะ
น้ำแข็งใสไต้หวันจริงๆด้วยคิวโมจิ shaved ice คือต้องมากันหลายๆคนจะเถิดเทิงมากนะคุณ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สายหวานอย่าพลาดค่ะ ดูนี่แป้งเหนียวๆของไต้หวันเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆนะว่า
อืม นี่นี่นี่
ดีงามเป็นไง
อร่อย
อือหือ รุ่นนี้ไม่เสียวแล้ว
รุ่นนี้ไม่เสียวฟันแล้ว
อุ้ยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
มันคืออะไรคะ
มันเหมือนเจลลี่อ่ะ
อ่ะเจลลี่เจลลี่
อืมมันเป็นเจลลี่มากเลยอันนี้คือ Icy Taro Ball นะคะคือถ้าอยากกิน plain ๆง่ายๆหวานแบบคนจีนเรียกว่าหวานเชงเชงคือหวานละเมียดละเมียดเบาๆบางๆกินอันนี้นะจ๊ะกินอะไรเปรี้ยวๆบ่อย
มาแล้วค่ะ อุ้ย
แตงโมปลาแห้งซันเด
มันคือความโบราณที่ทันสมัยมันคือไอศครีมแตงโมตัดเป็นชิ้นๆแล้วอันนี้คือของโบราณมากเด็กหลายๆคนอาจจะไม่เคยเจอแต่ต้องขอบคุณจะเป็นเส้นมากที่ทำให้วัฒนธรรมการกินของเราเนี่ยไม่หายไปไหนมันส่งมาถึงรุ่นปัจจุบันคือแตงโมปลาแห้งนี่คือต้องคุณยายคุณยายคุณทวดเนี่ยทำให้กินกันนะคะหน้าข้าวเหนียวมะม่วงบางคนแบบไม่ชอบกินมะม่วงข้าวเหนียวปลาแห้งเนี่ยเขาเอามารวมกันเป็นข้าวเหนียวใบเตยนะคะแล้วก็มีปลาแห้งแล้วก็มีไอศครีมแตงโมมาลองกินดูมันเป็นไงบ้างอันนี้คือของหวานของคนไทยเลยนะคะ
ย์ สมัยก่อนเลย
ปลาแห้งเนี่ยใช่ค่ะทำยากนะโรยเข้าไปอีกได้นี่นี่นี่โรยย้อนยุค
ชนฮะ อืม
อันนี้เนี่ยสุดยอดคือมีเนื้อปลาแห้งเยอะมากแล้วก็เขาปรุงได้ไม่หวานจนเกินไปนี่ไอศครีมน้ำแตงโมนี่แล้วกินกับปลาแห้งด้วยนะ
นี่
อะไรจะอร่อยขนาดนี้คือมันเป็นความคาวของความหวานที่แบบเข้ากันมากอ่ะมันมันมันดีงามมากเหมือนเรากลืนวัฒนธรรมการกินของเราเข้าไป
โอ้ยใช้คำพูด
เขาก็ให้มาอู้ฟู่จะล้นดูนี่ขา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 คร่ำขาคร่ำ
แม่ไม่ต้องหมดก็ได้แม่
โอ้เสร็จ ต้องส่งนี้มีตะไคร้มี
พริกซอย
พริกซอย
ผักขึ้นง่ายขึ้นง่ายแล้วหอมแดง
ขึ้นใช่ไม่ใช่ขึ้นง่าย ผักผักอารมณ์เสียเนี่ย
ขึ้นเอะขึ้นเลยอ่ะขึ้น
ขึ้นเหรอต้องหาที่ลงไหม
ต้องหาที่ลงอย่ากินเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
ลมพัดยังโกรธเลยอ่ะ
โอ้โหมันสดมากอ่ะดูเห็นเลยนะว่ามันเย็นคือมันต้องเสิร์ฟเย็นๆนะถ้าเกิดมาแล้วไม่เย็นนี่ไม่ใช่จ้ะ
เอาวะกูจะกินให้คีบออกเลยวันนี้
อืมดี พวกมึงก็ว่ากูเกินไป
แม่จัดการเลยกำลังกินพริกด้วยให้แสบ
เนื้อที่เนี่ยมันเด้งมากแล้วมันสุกพอดีชอบความสุกพอดีของเขาจริงๆแล้วอะเอาเอามันมันอะมาใส่ข้าวมันกากหมูได้นะ
ครับขอบคุณครับผม
แล้วก็เอามันมานี่มีอาการเหมือนพาผัวเด็กมากินข้าวแล้วก็ผัวเก่าที่เป็นนักดนตรีนั่งรออยู่ สงสารน่ะ
หลบๆซ่อนๆ หลบๆซ่อนๆเนี่ย
เป็นกุ้งที่เนื้อนุ่มละมุนมากเป็นไง
อร่อยมากครับ
เด้งสู้ลิ้นมากเพราะว่าเผาด้วยเตาถ่าน
ครับ
ใช้อะไรก็ใช้ไปสิ่งหนึ่งที่เรากู่ไม่กลับสอนแล้วเอาไม่อยู่จริงคือเรื่องของการบีบยาสีฟัน
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเขาเรื่องมากจริงๆนะพี่
ไม่ได้เรื่องมากทุกคนนะเวลาบีบยาสีฟันเขาต้องไล่จากปลายไอ้นี่บีบบีบหัวแล้วเราก็ต้องมานั่งไล่ไปแล้วบางทีรู้เลยว่าใครใช้เพราะสภาพยาสีฟันน่ะเหมือนแบบยกพวกตีกันน่ะ แล้วหลอดมันยับมา แม่งยับอย่างเงี้ย
ที่พี่ทำคือคนแก่ทำ
เห็นไหม
หนูก็ทำ ตอน
บีบ
หนูก็ทำใช่เป็นคนแก่ที่มีระเบียบทำ
บีบ บีบเพื่อให้ได้ข้างบน
เออ
เป็นคนแก่ที่มีแบบแผนและมีระเบียบคนแก่พี่คนแก่ทำ
แล้วบ้านของทั้งสองคนไม่มีคนแก่อยู่เลยเหรอหรืออะไร
มีแต่ว่ามันบางทีมัน
เกิดมานี่วัยรุ่นเลี้ยงเลยเลี้ยงไง ฮะ
พี่ชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วบอกว่าคนอื่นๆทำไมมันเป็นอย่างนี้นั่นคือความคิดของคนแก่
นี่หมายความว่าผู้หญิงส่วนมากทั้งประเทศบีบยาสีฟันจากหัวแล้วมาเละเทะตรงท้ายอย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ พี่ไปหาพนักงานมาผู้หญิงมาทั้งหมดเรียงกันแล้วพี่เอาเงี้ยให้มันบีบทีละคน
เออมาเรียง เออ
มันจะออกมาอย่างเงี้ยเจ็ดถึงแปดคน
จริงเหรอจริงวะจริงวะ
เห็นป่ะเขายังบอกเลยจริง
บีบ บีบมันไปตรงไหนก็ได้บีบหัวเละเทะขยำ
พอผ่านช่วงหลายๆช่วงในชีวิตมาจนถึงขั้นแบบ
อ่ะ
จะแต่งงานมันต้องแข็งแรงขึ้นมันต้องมีแนวคิดที่แบบรัดกุมมากยิ่งขึ้นหรือเป๊ะหรือกรองมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าหรือยังเป็นไง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมารัดกลุ่มเพราะเราเชื่อว่าเรื่องอะไรแบบเนี้ยไอ้ว่าเอาอะไรที่มันถูกใจ
อืม
แล้ววันหนึ่งย้อนกลับมาจะไม่เสียดายมัวแต่ไม่เอาอะกลัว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 แล้วถ้าวันหนึ่งย้อนกลับมาทำไมวันนั้นเราไม่ลองวะอะไรเงี้ยถ้าเราแบบไม่อะคนนี้เราลองแปลว่าเราถูกใจไงตอนนั้นนะย้อนกลับมาเราก็ไม่เสียดายเพราะเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละสิ่งที่เราเลือกเป็นคน
อืม อืมอืม อ่า ไม่ ไม่ใช่ก็จบไปไม่เป็นไร
ใช่เป็นคนที่แบบให้เกียรติกับการตัดสินใจตัวเองทุกอย่างทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอ cheer up ตัวเอ่ง
อาอ่าดีอันอันนี้ดีเพราะว่าอะไรของทุกอย่างมันต้องลองผิดลองถูกอะมัวกลัวกลัวกลัวอยู่แต่ว่าเราก็จะมีเครื่องกรองของเราอะเรดาร์ของเราที่มันกรองได้ดีไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าอันนี้ไม่ได้แนะนำว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆสุ่มสี่สุ่มห้านะเขาเป็นคนฉลาดเวลาเขาเลือกเขาเขารู้ว่าเขาจะเอาอะไรยังไง
ใช่ อืม ห้ามห้ามห้าม อะไรประมาณนี้คือ
อ่า
ไม่แต่ชีวิตอะกว่าจะรู้เมื่อก่อนก็จะงงว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนเพราะว่าก็เจอคนที่แบบอุ้ยถูกสเปคเหลือเกินแต่อยู่ด้วยมันแบบอึดอัดมันไม่ใช่อะมันอะไรอะอะไรเงี้ยเราว่าคนเรามันต้องลองคือวันนี้รู้แล้วว่า ต้องเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราเกรงใจหรือยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าแบบเราเกรงใจทั้งความคิดคำพูดเวลาเขาสอนอะไรเออใช่ผู้หญิงทุกคนอะที่แบบว่าบอกว่าโอ๊ยคนนี้เก่งทำงานเก่งนู่นนี่ไม่มีใครอยากแบบเก่งตลอดไปไม่อยากเดินนำตลอดไปหรอกก็อยากที่จะแบบมีคนนึงโง่ๆแล้วแบบค่ะทำให้หน่อยอะไรอ๋อค่ะทำอย่างนี้เหรอคะอะไรเงี้ย
มีความเป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้เท่าไหร่ละ
สามหก
พอเธอห้าสิบแล้วเธอหาไม่ได้ปั๊บเธอจะรู้สึกอย่างฉันเลยคือ อยากมีเด็กน้อย
อ่ะ
<laughs> ไม่ได้อยากเป็นเด็กน้อย
ก็ได้ ไม่แต่ตอนนี้เพื่อนก็บอกว่าแกต้องลองมาหันมาทางเด็กเพราะว่าตลาดกว้างกว่าไง
ตลาดกว้าง
เอ้า
บะหมี่อบกุ้งอันนี้
หอยจุ๊บนี่คือแบบพริกแกงคือถูกต้อง
เออใช่
เออเป็นคนยัง
เธอนี่เธอนี่เป็นคนที่แบบว่ายังยังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นอยู่นะ
อ่ะเป็นคนหมกมุ่น
เส้นอย่างเงี้ยเขาเรียกบะหมี่เป๊าะซึ่งเป็นของที่แบบว่าเป็นบะหมี่โบราณซึ่งดีงามนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
จริงเหรออาชิมเส้นหนึ่งก็ได้
จริงสไตล์แบบเหมือนบะหมี่กอบขาห่านแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนเป็นไง
อืม ใช้ได้หอมเขาอบแบบ ใช้เครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยในการอบอะหอมอร่อย
กินกุ้งอ่ะ อืม
คือแป๊บนึงนะเข้าไปลิ้นมันแบบดูดรู้รสชาติเลยเหรอ
จะได้กลิ่นก่อน
อ่าอ่ะกินหอม
เราได้กลิ่นก่อนปั๊บปลายลิ้นปั๊บปุ๊บเราจะรู้สึกเร็วกว่าคนอื่นๆเขารสชาติมันเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นแต่แทนที่จะใช้วุ้นเส้นก็ใช้บะหมี่เป๊าะแทนจริงๆแล้วคนกินบะหมี่ของคนจีนอ่ะคนจีนไม่กินม้วนบะหมี่นะถ้าม้วนบะหมี่ใส่เหมือนสปาเกตตี้คนจีนโกรธนะ
โอเค อ่า อ่ะเอาเราจะเข้าปากไงอ่ะ
จริง นี่
เราไปเดทแรกเราต้องสั่งอันนี้ทำไงอ่ะ
อืม โอ้ยเส้นดีมากเส้นมันหนุบหนับ
อืม
ไม่เละเส้นเหนียวนุ่มดีมากเลยไม่ใช่ไอ้เบ้งผมกินดูชามนี้นะคะไอ้ชามนี้เล็งมาตั้งแต่เริ่มแล้วคือถ้าไม่บ้านจริงๆอ่ะจะไม่เห็นคนทำ
หนูเคยเห็นแกงเหลืองก็คือเป็นหน่อไม้แต่อันนี้มันเหมือนเป็นผักกาดดอง
คนคนใต้จริงๆเนี่ยเขาจะเอาผักแต่ละอย่างใส่ไปไม่แบบแล้วแต่หาอะไรได้ผักกาดดองเขาก็ใช้
เอาเหรอ
เฮ้ยไม่เคยเจอ
ใช่แล้วปลาเนี่ยปลาเนี่ยบางทีเปลี่ยนเป็นขาหมูได้หรือผักอีกชนิดหนึ่งที่เขาชอบทำกันคือถั่วงอกหัวโตดอง
เออ
อ่า
คนใต้
เอาเหรอ
อันนี้เคยเห็น
จะเอาถั่วงอกหัวโตดองเนี่ยใส่ลงไปในขาหมูแบบนี้
อ่า
เอาเหรอ
แต่ถ้ามันหายากในบ้านเราเขาก็จะเอาผักกาดดองชิมดูอันนี้จะเผ็ดมากกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มีไข่เจียวสักนิดนึงนะ
อืม
ชามนี้จบไปเลยนี่คือหมูกรอบชาชูนะจ๊ะ ใหญ่เท่านี้ หมูกรอบการกินหมูกรอบมือนี่ดิฉันเช็ดด้วยแอลกอฮอล์แล้วเพราะไวแม่จะสอนวิธีการกินหมูกรอบตำรับของแม่นะลูกให้ดูอาจจะไม่เหมือนสมัยที่ลูกอยู่นะลูก
พรุ่งนี้ก็คงไม่ได้กินแล้วครับ
อืม อืมเป็นไงเป็นไง โอ้อยากให้สาวๆเห็นเป็นผู้ชายที่ปากเล็กมากอะปากก็เล็กแค่นี้เอง
ไปอะไรเงี้ย
อืมตายแล้วมันเรียบร้อยจังเลยนึกถึงตัวเองไม่ออกเลยเขาบอกว่ามีบอดี้การ์ดคอยคุมใช่ไหมเจ้าหน้าที่บอดี้การ์ดถ้ามีไว้นะมีไว้ล้างพี่นะไม่ได้ล้างคนอื่น นี่อย่าอย่ามึงไปกู
นี่ลงไปตีด้วยเลยเหรอ
แล้วอยากบอกว่าแต่งตัวโป๊ๆดิไม่แต่งตัวอย่างนี้กลับบ้าน นักร้องไม่ใช่นางเอกหนังเอ็กอี จะบอกเลย
นั่นคือความในใจ
คุณแต่ว่าในความในใจแต่พูดจริงๆอะคุณพี่ค่ะคุณพี่กลับไปดูหนังเอ็กที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นนักร้อง เออ
ได้แม่
ลองคิดดูว่าถ้ากินง่ายๆเอาเข้าไมโครเวฟนิดนึงแล้วน้ำจิ้มของเขามีอยู่แล้วแบบนี้ใช่ไหมแล้วลากขึ้นไปบนที่นอน วางบนถาดบนพุงตัวเองแล้วดู Netflix แล้วหยิบทีละคำ มีความสุข แนะนำให้ดูเรื่องอควาแมนแล้วคิดเอาเองว่าผัวฉันเป็นอควาแมนเอาไอ้นี่ไหม
จริงจังอ่ะจริงจังทุกอันเลยตอนนี้
แล้วคุณบอกว่าจะกินอะไรรสชาติต้นตำรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซุปต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเพาะปลาเนี่ยคุณต้องไปกินที่เหลาคุณจะรู้เลยว่ามันไม่กลายพันธุ์ไม่อะไรไม่ใส่เส้นหมี่ไข่นกกระทาตีนไก่ตับไก่ กินพิซซ่าเนี่ยจริงๆแล้วการกินพิซซ่าต้องแบบนี้ลูกพับอย่างนี้
เข้าแนวขวาง
เข้าทางขวางเนี่ยนะพูดกันไป
แม่
เงินหายหมดทั้งอาทิตย์เขาเรียกว่า
กีโบ
กีโบของจริง
ใช่หนูถ้าเกิดหนูกีหวานเขาต้องให้เงินหนูค่ะ
แปลว่าอะไร
เอออันนี้หนูต้องแยกกันระหว่างกีหวานกับกีโบกีหวานคือได้เงินจากผู้ชายกีโบคือให้ผู้ชายไป
นี่นี่นี่ในทางโหราศาสตร์
เอาเหรอ
ดวงแบบนี้เขาเรียกว่ากีหวานใช่ไหม
กีหวาน
เขาเรียกว่ามีเป็นลาภะ แต่อีแอร์เนี่ยเขามีเป็นภาระ
ใช่
แม่
พันห้าหมดเกลี้ยงเลย
กีไม่ได้ใช้งานนะ
อันนี้ก็คือกีแห้งด้วย
การที่จะมาพูดว่าหนูก็ไม่ได้เสียกีอะไรยิ่งโคตรน่าอายกว่าเสียเลยมึงยังหันหน้าพูดกับแม่อย่างนี้
ไม่ใช่คือเขาแค่มาจีบอะแม่เข้าใจป่ะ
นั่นแหละนั่นแหละถ้าให้มาจีบแล้วมึงให้เงินเขาไปทำมาตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็เขาเดือดร้อน
อีแอร์เขาไม่ได้เรียกมาจีบเขาเรียกมาหลอก
สเปซมาถาม
ว่า
นี่ผัวแม่ทั้งวงเลยไหม
ใช่
เขาจริงๆชื่อรายการอะมาจากเจ๊คิ้มกินทั้งวงนะ เนี่ยผัวแม่หมด
นี่มึงแม่ก็คติเดียวกูแหละเอาเข้าปากให้เร็วที่สุด
หนูทำอย่างนั้นบ่อยๆไม่ดีนะพอหนูอายุห้าสิบกว่าปั๊บลิ้นจะไม่รับรสแล้ว
หรือไม่ก็ตอนนี้ไม่มีโซเชียลมีเดียแล้วมันสามารถแบบติดต่อผ่านกันทางไลฟ์ก็ได้หรือว่าแบบเราเข้าไปเล่นกันใน Twitter ทางแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้
แต่ถ้าสิบยี่สิบปีข้างหน้าแฟนคลับลูกฟังแม่ก่อนนะสิบยี่สิบปีข้างหน้าเราต้องมีลูกมีผัวแล้วนะ ถ้าเป็นรุ่นแม่ต้องตุยแล้วนะ เราอย่าไปคิดถึงเขาไม่ได้เราตุยแล้วอ่ะยี่สิบปีข้างหน้า
ชอบแล้วแต่คนชอบ
แล้วคุณจะชอบแบบไหน
ผมก็ชอบแบบนั่นแหละ โมเดลโมเดลหน่อยมีความแบบคอยาวแผ่นหลังบาง
โอ้โห ตอนนี้ตอน
ยิ่งพูดยิ่งแบบ
ตอนนี้ตอนนี้ผู้หญิงที่บ้านอะวางช้อนเดี๋ยวนี้ก๊อตชอบผู้หญิงหุ่นดี เออแกงปูใบชะพลูได้กลิ่นพริกแกงเป็นพริกแกงใต้แล้วเขาตำหยาบหยาบเนี่ยเลิศตรงนี้เพราะว่าเนื้อสัมผัสของพริกแกงแต่ละอย่างบางบางอย่างก็ต้องแหลกๆหน่อยบางอย่างก็ต้องยังหยาบๆอยู่นี่
อันนี้ปูมาจากไหน
โอ้โห เห็นกระเดือกปูแล้วสยิวเลย
เฮ้ยมันอร่อยจริง
อร่อย
คือการกินปูเนี่ยนะถ้าโดยหลักเนี่ยจะให้อร่อยต้องมีการดูด
ดูดเลยนะครับแม่
ดูดปู แล้วเราจะต้องใช้ลิ้นของเราเนี่ยแตะเข้าไปในในเปลือกปูที่มันบางๆเนี่ยแล้วเปลือกปูบางมากเลยแล้วก็เนื้อแน่นมากสดมากคือแบบไม่โพรกพริกแกงนี่อืเข้ากันอย่างยิ่งอ่ะเหมือนแบบได้กับคนที่ถูกใจอ่ะ